เฉียวเฉียวระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดอยู่ส่วนไหนเนี่ย กูเก็บมาแล้วนี่นา เอา snipe ก็ได้ snipe snipe ปืนออกมา ปืน ขึ้น เออ เออ ตูดสัน ตูดสัน ไหนอีก ชะ เออ มึง ยังไม่ตายนี่หว่า ทางขึ้นยังไงวะ นี่ไง ดี อ้าว แล้วทำไมศพคุณลอยได้ล่ะครับ ผมไม่เข้าใจ เฮ้ย อย่าวิ่งทางกู เอาระเบิดก่อน เก็บ ก็มึงจะฆ่ากูก่อน อ๋อ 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 กูจะเอาระเบิดไงเนี่ย
For me, but I feel great.
จะ ไม่ได้เลยระเบิด
That's the ticket.
เอ้ย กูจะไปทางนี้ ขึ้นทางหน่วยหัวคุณ โย โช โช everybody comes from from touch world fucking save โอเค เตอเตอเตอ ไม่ได้ครับ ไปทางนี้แล้วกัน มอง จะมอง จะมอง แป๊บ โอเค ขวา ขวา โซน เซฟครับ ขี้เกียจเดินไกลครับ จ้า
Well, those people didn't seem very happy with me at all.
Redneck
Better watch
ไปคู่เลย สามคนละ ตึ๊ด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  ตัดตานาตานาตัดตัดตานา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  โชโย ผมขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ไว้ตอนภาคหน้าครับ See you again next day ครับ.